ล่าสุดเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุเลยนะครับว่าทำไมโอมิครอนเนี่ยถึงระบาดเร็วนักโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ที่มีการฉีดวัคซีนแล้วณปัจจุบันเนี่ยนะความน่ากลัวมันก็คือมันเพิ่ม2เท่าทุกๆ 1-3 วัน หมายความว่าถ้าวันนี้มีคนติดเชื้อแสนคน อีก3วันจะกลายเป็น 200,000 อีก3วันจะกลายเป็น 400,000 อีก3วันก็จะกลายเป็น 800,000 ล้าน6เพิ่ม2เท่า ทุกๆ 1-3 วัน และพบติดเชื้อแล้ว 89 ประเทศนะ89 ประเทศแล้ว นะครับไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละนะฮะ องค์การอนามัยโลกครับบอกว่ามีข้อมูลจำกัดเพราะว่าเราเพิ่งจะพบสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยจริงๆแล้วคือต้นเดือนพฤศจิกายนเดือนที่แล้วนี่เอง นะครับข้อมูลในการศึกษาวิจัยค้นคว้าเนี่ยยังไม่มีมากเพียงพอเพราะฉะนั้นตอนนี้บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุเลยทำไมประเทศที่ฉีดวัคซีนจำนวนมากเนี่ยยังพบการแพร่ระบาดที่รวดเร็ว แน่นอนครับการฉีดวัคซีนครบโดสให้กับประชากรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะปลอดจากการติดเชื้อ 100% แต่มันจะมีภูมิคุ้มกันอย่างน้อยๆมันก็ติดยากขึ้นนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะตอนนี้คืออังกฤษ เนี่ยโอ้โห ติดกันเยอรมันก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เยอรมันเนี่ยในสนามฟุตบอลก็ห้ามนะครับมีผู้ชมเข้ามาในสนามแล้วเห็นไหมฮะเริ่มมีมาตรการต่างๆในยุโรปนะครับ ที่สำคัญครับองค์การอนามัยโลกบอกว่าก็ยังไม่ทราบผลกระทบ ของคนที่ฉีดวัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเชื้อเป็นเชื้อตาย mRNA เนี่ย ฉีดแล้ว มันจะรับมือกับโอมิครอนได้ดีแค่ไหนมีผลกระทบอย่างไรอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลมากเพียงพอเพราะตอนนี้ข้อมูลยังจำกัดอยู่แต่สิ่งสำคัญ ภาครัฐจะมีมาตรการดีแค่ไหนสิ่งสำคัญตัวเราเอง ถามตัวเราเองว่าเราเนี่ย นะครับป้องกันตนเองดีแค่ไหน Universal Prevention